ครับ สวัสดี
สวัสดีค่ะ แถลงการณ์ศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยฉบับที่ 4 เรื่องประณามการกระทำผิดของกปปส.และขอเรียกร้องประชาชนอย่าเข้าร่วมกระทำผิด ศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยหรือศอ.รส.เป็นหน่วยงานพิเศษที่จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรพุทธศักราช 2551 ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการประกาศใช้กฎหมายดังกล่าวในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล โดยศอ.รส.มีภารกิจสำคัญในการสนธิกำลังทั้งข้าราชการทหาร ข้าราชการตำรวจ และข้าราชการพลเรือน ตลอดจนเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงต่างๆ เพื่ออำนวยการและปฏิบัติการให้เกิดความเรียบร้อยในทุกๆมิติ ทั้งในเขตพื้นที่รับผิดชอบ และสังคมในภาพรวม บัดนี้เป็นที่แน่ชัดแล้วว่า นายสุเทพเทือกสุบรรณกับแกนนำกปปส.ได้ร่วมกันกระทำความผิดต่างๆนานาอย่างต่อเนื่อง และสร้างความเสียหายกับประเทศชาติบ้านเมืองตลอดมา จนในที่สุดเมื่อวานนี้พนักงานอัยการได้มีคำสั่งฟ้องแกนนำถึง 51 คน ในข้อหาอุกฉกรรจ์ได้แก่ ร่วมกันเป็นกบฏ ร่วมกันก่อการร้าย กระทำให้ปรากฏแก่ประชาชน ด้วยวาจา หนังสือ หรือวิธีอื่นใด อันมิใช่เป็นการกระทำภายในความมุ่งหมายแห่งรัฐธรรมนูญ หรือมิใช่เพื่อแสดงความคิดเห็น หรือติชมโดยสุจริต เพื่อให้เกิดความปั่นป่วน หรือกระด้างกระเดื่องในหมู่ประชาชน ถึงขนาดที่จะก่อความไม่สงบขึ้นในราชอาณาจักร หรือเพื่อให้ประชาชนล่วงละเมิดกฎหมายแผ่นดิน มั่วสุมกันตั้งแต่ 10 คนขึ้นไป ใช้กำลังประทุษร้าย ขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้าย หรือกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่ง ให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมือง โดยมีอาวุธ โดยเป็นหัวหน้า หรือเป็นผู้มีหน้าที่สั่งการ มั่วสุมกันตั้งแต่ 10 คนขึ้นไป และเจ้าพนักงานสั่งให้เลิกไปแต่ไม่เลิก ยั่วยุให้ร่วมกันหยุดงาน ร่วมกันปิดงาน งดจ้าง เพื่อบังคับรัฐบาล ร่วมกันบุกรุก โดยใช้กำลังประทุษร้าย หรือขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้าย โดยมีอาวุธ หรือโดยร่วมกันกระทำความผิดด้วยกันตั้งแต่2 คนขึ้นไปในเวลากลางคืน ร่วมกันขัดขวางเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้ง และร่วมกันขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้ง ร่วมกันกระทำการโดยไม่มีอำนาจโดยชอบด้วยกฎหมาย เพื่อให้ ผ ผู้เลือกตั้งสามารถใช้สิทธิ์ได้ หรือขัดขวางหรือหน่วงเหนี่ยวมิให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไปณที่ทำการเลือกตั้ง หรือเข้าไปลงคะแนนณที่เลือกตั้ง และร่วมกันเป็นอั้งยี่หรือซ่องโจร ตลอดเวลาที่ผ่านมา นายสุเทพเทือกสุบรรณกับแกนนำกปปส.ได้มีข้อเรียกร้องต่างๆ นานา ซึ่งรัฐบาลก็ได้ผ่อนปรนความประสงค์ และรักษาไว้ซึ่งระบอบประชาธิปไตย ได้แก่การยุบสภาผู้แทนราษฎร เพื่อจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ แต่นายสุเทพเทือกสุบรรณกับพวก ก็ได้กระทำการขัดขวางการเลือกตั้ง จนเป็นเหตุให้ศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัยให้การเลือกตั้ง เมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2557 ไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญ และเป็นเหตุให้ไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลใหม่เข้ามาบริหารประเทศได้ ดังนั้นข้อเรียกร้องของกลุ่มกปปส.ในเรื่องสำคัญ จึงได้รับการตอบสนองแล้ว รวมถึงการที่ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยให้ความเป็นรัฐมนตรีของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรี รวมถึงรัฐมนตรีที่มีส่วนร่วมและมีมติเห็นชอบการโยกย้ายนายถวิลเปลี่ยนศรีสิ้นสุดลง และคณะกรรมการปปช.ก็ได้ชี้มูลนายกรัฐมนตรี กรณีโครงการรับจำนำข้าว ซึ่งเป็นไปตามข้อเรียกร้องของกปปส.ซึ่งต้องการให้นายกรัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่ง อย่างไรก็ตาม แม้ว่าข้อเรียกร้องของกปปส.ได้รับการตอบสนองแล้ว แต่กปปส.ก็มิได้หยุดชุมนุม แต่กลับกระทำการรุนแรงต่างๆเพิ่มขึ้นอีก โดยเฉพาะในวันนี้ได้ระดมมวลชนเข้าบุกยึดสถานีโทรทัศน์ช่องต่างๆ รวมถึงสถานที่ราชการสำคัญหลายแห่ง ศอรส.ขอประณามการกระทำของนายสุเทพเทือกสุบรรณกับพวกแกนนำกปปส.และขอเรียกร้องให้ประชาชนงดเว้นการเข้าร่วมกระทำความผิด มิฉะนั้นจะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายทุกคน โดยไม่มีการละเว้น ส่วนแกนนำกปปส.ทุกคนจะต้องรับผิดทั้งทางอาญาและทางแพ่งจนถึงที่สุด ในการนี้ศอรส.ขอเรียกร้องให้พี่น้องประชาชนคำนึงถึงประโยชน์ของประเทศชาติเป็นสำคัญ รวมถึงความเสียหายต่อชาติบ้านเมืองที่อาจเกิดจากการกระทำของท่านที่ได้เข้าร่วมในการกระทำผิดดังกล่าว ศอรส.จึงเห็นสมควรแถลงการมาเพื่อพี่น้องประชาชนได้รับทราบ อันหนึ่ง แถลงการฉบับนี้เป็นความเห็นของฝ่ายบริหารศอรส.โดยไม่ได้ขอให้ฝ่ายทหารร่วมแถลงหรือแสดงความคิดเห็นด้วย จึงแถลงการมาเพื่อทราบทั่วกัน ศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อย 9 พฤษภาคม 2557